สวัสดีนะครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านเนาะ อยู่กับผมสอแสบสลักหักนะครับ พามาชมเจ้า PC 120นะครับ-5หรือว่ารุ่น5เนาะ120รุ่น5นะครับพูดง่ายๆนะครับภาษาแถวบ้านเนาะ โอ้ว่าจะถ่ายหน่อยก็ไม่ได้นะครับ <laughs> วันนี้คันของผมก็มานะครับนี่ครับ นี่ครับมาแล้วครับ เดี๋ยวเข้าฝั่งผมแน่นอนนะครับคันนี้ครับ อ่ะ เราไปตัดต่อเลยนะครับ นี่นะครับ แคบนะครับรถคันนี้ ชมแบบ ทั้งข้างนอกทั้งข้างในแล้วเนาะ เมื่อกี้ไปอยู่ข้างนอกตอนนี้เข้าข้างในแล้ว เรามาแค่คันเดียวนะครับตอนนี้ก็มาครบทีมแล้วนะครับ คันของหกล้อดั้มกรีนก็มาแล้วนะครับ คันของสทนกก็กำลังตักอยู่เนาะ <laughs> แล้วก็คันของ ทีมงานราชาเม็ดเงินนะครับหรือว่าปานนวมเนาะ คือคันของ ปานนวมนี่คันที่ผมขับนะครับ ออกไปแล้วคันหนึ่งนะครับ คันของทีมงานสทนกนะครับ คันเขียวนั้นเมื่อก่อนก็วิ่งกับ ทีมงานผมนี่แหละ <laughs> พอทีมงานสทนกมาก็ไปวิ่งอยู่นู่นครับ เปิดประตูดูอะไรไม่รู้ โอ้ลั่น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 มีลั่น เป็นไงอ่ะคันนี้กดเตรนะครับ จอดทำไมไม่รู้ รับโทรศัพท์แน่นอนครับแบบนี้ เมื่อวานโดนแกล้งไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเสียมิมล้อเหล็กนะครับมิมล้อเหล็ก พอแล้วดินเปียก ดินเปียกไปพอประมาณแล้วเดี๋ยวเราไปเอาดินแห้งมานะครับ แล้วก็ออกไปข้างนอกไปคุยกับเสียมิมหน่อย เสียมิมเขามีรายได้อยู่แล้วเนาะเหลือผมนี่แหละยังไม่ได้รายได้เนาะ เดี๋ยวไปเซลเสียมิมก่อน หนีแล้วหนีแล้วไม่ให้เซลแล้วครับ รู้ว่าจะเซลดิหนีแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้ใส่เหมือนไอติมเลย นะครับมิมล้อเหล็กนะครับ <laughs> เต็มแล้วเดี๋ยวลูกชายไม่ยอมขับรถออกนะกวักมือให้ออกนะครับ <laughs> บอกลูกชายว่าทำเที่ยวหน่อยทำเที่ยวหน่อย ลูกชายไม่สนเลยยังไม่ขับออกอีกนะครับ <laughs> อ๋อลูกชายไปเยี่ยวอยู่นะครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ผมสอแสบสลักหักนะ ไปแล้วไปแล้ว หรือว่าเมื่อก่อนเขาเป็นสิงห์ไฮเทคทีวีเนาะ ตอนนี้เขาเป็นมิมล้อเหล็กนะครับ ดูน้องเขียวแขนลงเองนะ น้องน้ำเขียวนะครับ วันนี้รู้สึกว่าผมลงหลายคลิปแล้วครับก็จะลงอีกคลิปหนึ่งจะเป็นไรไป เสียมิมถ่ายรถเจ้าของผมถ่ายไมโครนะครับเดี๋ยวมาจบคลิปที่ไมโครดีกว่า ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ